เออ เอาอติ ปาบเขาให้ โอ้ตาย ตาย ไม่นะ ไม่ได้นะช่วยนะช่วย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 ปึ๊บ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  ตายตาย
ก็การที่จะติดคีย์นะครับ ต้องยิง skill หนึ่งไปยังทิศทางก่อนนะแล้วถ้าเกิดสกิลที่ skill หนึ่งทำอ่ะไปโดนตัวอะไรก็จะติดคริร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม League of Legends Wild Rift นะครับ วันนี้อยู่กับแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่า Miss Fortune นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นนิดหน่อยละกันนะครับ ก็สกิลที่ควรอัพแล้วสกิลที่หนึ่งครับผม สกิลที่หนึ่งสามารถสร้างความเสียหายเป็น critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม จริงๆนะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมร้อยห้าสิบตรงที่อีเลียวเงี้ย คริร้อยเปอร์เซ็นต์ตึ้ง นี่ไง เจ็บไหมครับ เจ็บไหมนี่เป็นไงครับคริร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงจริงของของเขาดีจริงครับ ถ้าเกิดเล่นเป็นอ่ะโคตรฮา ตาย ตาย <laughs> เอ้า มาเขาจะ invade นะครับ วอลลิงลีซิน วอลลิงลีซิน ระวังลีซิน ลีซินปักหวัดวะ ไม่มีคนไปซ้อนวะ มาแล้ว ถอย ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกเลยว่าโคตรแรงอะครับ ต้องต้องต้องโดนหลังคลิปด้วยนะ โดนคนมันจะไม่นับ โอ้ ตาย ตาย ผมบอกเลยตาย ก็แล้วก็สกิลที่สองคือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม เป็นเวลาห้าวินาที แล้วจะไม่หยุดหากโดนหากไม่โดนโจมตีนะครับ แล้วก็สกิลที่สามคือสกิลหมู่ เอ โอ อี นะครับ ทั่วไป แล้วก็ ulti ก็ เอ โอ อี เหมือนกัน ว่าถอยก่อนดีกว่านะ ถอยก่อนดีกว่าเพื่อน กำลังไปชาร์ป เข้าดิ ฮะ เสร็จข้าละไอ้น้อง เฮ้ยหลัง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 เข้าหลังเข้า เอาไหมเอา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  เอาเอาเอาอย่างเงี้ยเอาเออสวย เอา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  เอาหมดอะ เดี๋ยวนี้เอาหมดเออ ฮิวกัน ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมโดนแทน ไม่นะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยเอ้ยมันหลบได้อุ้ยอยากเอาเหมือนกันแต่ไม่เอา เอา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  เออ เอาอติ ปาบเขาให้เป็นไงโคตรแรง เอา เออเป็นไงล่ะแรงเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันติ นี่เกือบตายเกือบตาย เอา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  เอา เฮ้ย โอ้โหหนี เอาไม่เอาบอลลอนกันนะ จบได้ไม่จบนะ ตาย <laughs> อืมตีป้อมก่อน ตีป้อมแล้วบอลลอนเดียวเนาะ เออ ไม่ถึงอ่ะ สามสองหนึ่งป้ามเขาให้ไปแล้วครับผมคนแรกครับผมวิ่งคนแรกเลยครับอย่ามาครับ เพื่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวโอ้ย ไอ้เวได้มา มาดิมาวะล่ะเอาวะล่ะ เล่นมาเลยฟิลล่า เฮ้ยมันเห็นว่ะมันเห็นว่ะ เอ้ยอืม ไม่โดนถอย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  ไม่นะ ไม่ โอ้ เฮ้ยเพื่อนบอกโจมตีว่ะ เอาเอาก็เอา ไปแล้วไปแล้วอย่ามายุ่งผม เฮ้ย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 ได้นะได้หมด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 สวยสวยสวย ไม่นะ ไม่ได้นะช่วยนะช่วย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 ปึ๊บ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 ตายหนึ่ง ตาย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 เฮ้ยไม่ได้คิวเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งเลย จะมาทำไม เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก็มาดิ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  เออก็มาดิครับ ผมวิ่งด้วยความเร็วสูง ปึ้ง <laughs> กอดไลท์กอดไลท์เออโดนโดนล็อก จบเกม จี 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 ดับเบิลยู พี พึ่งเอาให้โคตรแรงผมบอกเลย Victory ว้าว โคตรโหดกระโดด นี่ฮะ M อีกแล้วครับผม เอ ดี Carry ที่มี skill เป็น Critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคตรโหดครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าคุณชอบคลิปของเรานะครับผม บ๊ายบาย หวังว่าคงดูจบกันหรือเปล่า ไม่รู้นะ